สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเตรียมเครื่องพริกแกงเผ็ด เอาไว้ทำกับข้าวทานกันนะคะ ส่วนผสมของเครื่องพริกแกงเผ็ดมีดังนี้ค่ะ พริกขี้หนูแห้งค่ะ พริกแห้งเม็ดใหญ่ค่ะ กระเทียมค่ะ หอมแดงค่ะ ข่า ตะไคร้ ผิวมะกรูด และ กะปิอย่างดีนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาตะไคร้ ข่า หอมแดง กระเทียม ผิวมะกรูด พริกขี้หนูแห้ง และพริกแห้ง เราจะเอาไปซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อให้สะดวกในการตำ และจะได้ตำละเอียดได้ง่ายๆค่ะ เสร็จแล้วจ้า พริกแกงเผ็ดที่เมื่อกี้เตรียมเครื่องแกงไว้ ตอนนี้ได้โขลกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สีสันน่ากินมากเลยค่ะ ต่อจากนี้ไป เราก็จะ เอาไว้ทำแกง สารพัดแกงที่เราอยากจะทำนะคะ หลังจากที่เราตำพริกแกงเผ็ดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแบ่งพริกแกงออกมาเพื่อที่จะเอามาทำผัดเผ็ดหน่อไม้ ผัดเผ็ดหน่อไม้ก็จะมีหน่อไม้หั่น มีหมูสามชั้น ซอย มี ใบโหระพา มีกุ้งแห้ง แล้วก็พริกแกงที่เราแบ่งออกมานะคะ ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีคนอร์ น้ำปลา น้ำตาลทราย เดี๋ยวเราจะมาลงมือทำผัดเผ็ดหน่อไม้กันเดี๋ยวนี้เลยนะคะ
อืม อ่ะว่าไม่ต้องพากย์เสียง
ตอนนี้เราตั้งเปิดแก๊สแล้วนะคะ เอาหมูสามชั้นใส่ เจียว เราจะเจียวหมูให้เหลืองนะคะ สำหรับแก๊สที่เราจะใช้เจียวหมูเราก็จะเปิดแก๊สแค่กลางๆนะคะ ไม่ต้องใช้แก๊สแรงค่ะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ เราจะเจียวไปจนกว่าหมูจะเหลืองนะคะ ต้องรออีกสักแป๊บหนึ่ง ตอนนี้หมูยังไม่ค่อยเหลือง หมูยังไม่เหลืองเลยค่ะ เหลืองหมูเหลืองหรือยังล่ะคะ ต้องให้หมูเหลืองก่อนนะคะ หมูเหลืองๆก่อนค่ะ ช่วงที่เราทำช่วงที่เราเจียวหมูนี้เราก็ต้องดูไฟด้วยนะคะ ดูไฟด้วยว่าไฟ แรงไปหรืออ่อนไป ถ้าไฟอ่อนไปเราก็ต้องเร่งไฟขึ้น แต่ถ้ามันแรงเกินไป ไฟแรงเกินไปเราก็จะเบา แก๊สลงมานะคะ ต้องให้หมูเหลืองดีๆก่อนนะคะ ให้หมูเหลืองดีๆก่อนให้ออกแบบเหลืองทองเลยค่ะ ตอนนี้กำลังน้ำมันกำลังออกนะคะ เสียง น้ำมันกำลังออกนะคะ ถ้าไฟแรงไปก็เบาลงนะคะ ถ้าไฟแรงไปก็ต้องเบาไฟหน่อย เราจะเจียวไปเรื่อยๆจนกว่า น้ำมันจะออกแล้วหมูจะเหลืองดี เราถึงจะเอาพริกแกงลงนะคะ ตอนนี้หมูยังไม่ค่อยเหลืองค่ะ เพิ่งจะเริ่มแตก และน้ำมันหมูเพิ่งจะเริ่มแตกนะคะ ต้องรอสักพักหนึ่งค่ะ รอสักพักหนึ่ง สักแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้ เกือบแล้วค่ะ เกือบแล้วค่ะ สักแป๊บหนึ่ง น่าจะประมาณอีกสัก5 นาทีน่าจะได้นะคะ พริกแกงที่เราตำไว้นี้มัน ตำไว้เยอะเลยนะคะ สามารถใช้ได้หลายวัน เป็นพริกแกงที่ตำเองเอามาทำกับข้าว ก็จะอร่อยกว่าที่เราจะไปซื้อพริกแกง สำเร็จมาทำนะคะ เมนูนี้เรียกว่าเมนู ผัดเผ็ดหน่อไม้ ใส่ใบโหระพาค่ะ ตอนนี้หมูเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เริ่มเหลืองแล้ว หมูเริ่มเหลืองแล้ว อีกสักแป๊บหนึ่งค่ะ สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะเอาพริกแกงลงนะคะ เราให้เหลืองดีๆก่อนค่ะ เราให้เหลืองดีๆ หลอดเหลืองเยอะๆเลยค่ะ
รอให้มัน
ที่เราเจียวหมูก็แล้วแต่คนชอบนะคะ ถ้าคน หมูเริ่มเหลืองแล้วนะคะ หมูเริ่มเหลืองแล้วค่ะ ต้องเอาจนเหลืองมาก ก็แล้วแต่คนชอบอะนะคะ แล้วแต่คนชอบ ต่อไปเราจะเอาพริกแกงนะคะ เราจะเอาพริกแกงลง เดี๋ยวเราก็จะผัดพริกให้หอมๆ พริกแกงลง ผัดไปกับหมูที่เราเจียวนะคะ ผัดไปกับหมูที่เราเจียวไว้ ผัดจนพริกแกงหอมนะคะ จนพริกแกงหอม พริกแกงหอมแล้วเอากุ้งแห้งลงตามนะคะ กุ้งแห้งลงตามได้เลยค่ะ เอากุ้งแห้งลงตามนะคะ โอ้หอมมาก หอม เดี๋ยวเราจะปรุงเครื่องปรุงนะคะ เราจะปรุงเครื่องปรุงด้วยคนอผงค่ะ 1ช้อนชาค่ะ เราจะใส่แค่1ช้อนชานะคะ ครึ่งเดียว ครึ่งเดียว ครึ่งปูครึ่งเดียวปู พอแล้วค่ะ อันนี้โรยคนอนะคะ เราจะใส่คนอผงแล้วใส่น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายช้อนหนึ่งค่ะ 1ช้อนนะคะ โรยค่ะ ใส่น้ำตาลทราย1ช้อน 1ช้อนนะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลานิดหน่อยนะคะ น้ำปลาไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะพริกแกงเราเค็มอยู่แล้ว ใส่น้ำปลานิดหน่อยค่ะ พอก่อนนะคะ ค่ะ คนไปคนมาแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาหน่อไม้ใส่ นิดนึงนะคะ แล้วก็จะเอาเบาแก๊สลงนิดนึงเสร็จแล้วเราก็จะเอา หน่อไม้พอเราเอาหน่อไม้ใส่ค่ะ ใส่หน่อไม้ ใส่หน่อไม้ คนไปให้เข้ากับเครื่องแกงนะคะ คนให้เข้ากับเครื่องแกง ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดไปสักแป๊บหนึ่งนะคะ พริกแกงตำเองพริกแกงตำเองเราชอบเผ็ดนะคะ เราก็จะตำค่อนข้างเผ็ดนิดนึง สังเกตจากที่กุ๊กทำได้เลยนะคะ จะมีการไอมีการจามเล็กน้อยนะคะ เพราะจากการที่พริกแกงฉุนค่ะ ผัดไปผัดมาสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วให้รอดูสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะถึงจะเอา ปิด นางเอกด้วยใบโหระพาค่ะ ตอนนี้จามกันใหญ่เลยนะคะ จามทั้งจามทั้งไอนะคะพริกแกงฉุนมากค่ะ รับรองอร่อยแน่ค่ะ อร่อยแน่นะคะพริกแกงอร่อยค่ะ เดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็จะ คนไปคนมาแป๊บนึงก่อนแล้วเราจะชิมดูก่อนว่ามันได้รสชาติหรือยังนะคะ ส่วนผสมนี้เราก็ใส่ตามใจชอบเราชอบรสไหนรสไหนเราก็ใส่รสนั้นนะคะหน่อย แต่ถ้าคนชอบทานหวานจัดก็ใส่หวานเยอะเยอะหน่อยนะคะ ถ้าใครชอบทานหวานมากก็ใส่หวานมากหน่อย แต่ถ้าไม่ชอบก็แค่ตัดหวานหน่อยๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ผัดเผ็ดหน่อไม้ของเราค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วคราวหน้าเรามาเจอกับเมนูต่อไปกันค่ะ เดี๋ยวจะบอกนะคะว่าเราจะทำอะไร จบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ